สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เอื้องจะพามาดูอวัยวะเพศของแม่พันธุ์นะคะ หลังจากที่มีเพื่อนๆมือใหม่ไม่เข้าใจว่าทำไมแม่พันธุ์อวัยวะเพศเขาถึงมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็บวมสาเหตุที่บวมเพราะอะไรนะคะอ่าวันนี้เอื้องจะมาเฉลยให้ดูนะคะ คือคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะว่าทำไมมันถึงบวมนะคะอ่าแม่พันธุ์อวัยวะเพศบวมเนี่ยมันเกิดอาการอักเสบหรืออะไรหรือเปล่านะคะอ่าคลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวเอื้องพาไปดูเลยค่ะ ค่ะนี่คือแม่พันธุ์ที่ท้องแล้วนะคะอ่าเพื่อนๆมาดูนะคะ เห็นไหมคะอวัยวะเพศเขาจะบวมนะคะจะบวมใหญ่มากเลยนะคะ มันเป็นธรรมชาติของสุกรแม่พันธุ์นะคะอ่าก่อนคลอดจะบวมแบบนี้นะคะแต่ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกตัวจะเป็นบางตัวเท่านั้น อ่ามาดูตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมไม่บวมอ่าตัวนี้เล็กนิดเดียวนะคะอ่าตัวนี้ไม่บวม มาดูตัวนี้โอ้ตัวนี้บวมใหญ่มากเลยนะคะเห็นไหมคะอ๋อบวมอย่างนี้มีบางคนถามว่าเออบวมอักเสบแบบนี้ต้องฉีดยาแก้อักเสบอะไรให้หรือเปล่าไม่ต้องนะคะมันเป็นธรรมชาติของเขาเองนะคะ เขาจะบวมแบบนี้จนกว่าเขาจะคลอดลูกนะคะอาจจะมีอาการบวมใหญ่แบบนี้นะคะ อ่า นี่คือเหลือเวลาคลอดอีกแค่เจ็ดวันนะคะจะจะบวมแบบนี้เขาจะเริ่มบวมก่อนคลอดประมาณสองหรือสามสัปดาห์นี่จะเริ่มบวมแล้วนะคะ อ่านี่ก็บวม นี่ไม่บวมเท่าไหร่นะคะนี่คือนี่ปกติอ่าไม่ไม่บวมเท่าไหร่ อ่านี่ก็นี่ก็ธรรมดาบวมอยู่แต่แต่ไม่บวมมากนะคะ อ่ากรณีที่บวมแบบนี้เราไม่ต้องไปฉีดยาไม่ต้องไปทำอะไรเขาทั้งนั้นนะคะ อ่าปล่อยเป็นธรรมชาติของเขานะคะ แต่มีจะมีบางตัวที่คือแบบว่าบวมมากเวลาคลอดแล้วตรงนี้มันแตกนะคะอวัยวะเพศเกิดอาการแตกหรือฉีกขาดนะคะแบบนั้นเราก็ควรที่จะฉีดยาแก้ปวดแล้วก็แก้อักเสบให้นะคะ แล้วก็ตรงอวัยวะเพศที่มีแผลตรงเนี้ยควรที่จะพ่นยาฆ่าเชื้อ ยาก็ประเภทพวกเบตาดีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะพ่นเพื่อให้แผลมันแห้งเร็วนะคะบางครั้งอาจอาจจะมีแมลงวันหรือมีหนอนมาเจาะเน่าแบบนั้นก็มีนะคะถ้าเขาแตกนะคะถ้าแตกมีแผลแต่ถ้าบวมเฉยๆไม่แตกแล้วก็ไม่มีแผลเวลาเขาคลอดลูกเสร็จเขาจะยุบลงเองเป็นธรรมชาติของเขานะคะ โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ไม่รู้ คนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆ เพราะว่าเอื้องเคยรับน้องมือใหม่เข้ามาทำงานก็เห็นถามหลายคนนะคะ อุ้ยพี่อวัยวะเพศของหมูแม่พันธุ์มันบวมมากเลย แบบบวมแบบน่าตกใจนะคะสำหรับคนไม่รู้ ก็ถามมาได้เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเอื้องก็จะมีคลิปตอบคำถามให้เพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้เอื้องก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ อวัยวะเพศบวมไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นธรรมชาติของเขานะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ หากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เอื้องด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ